สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ คงแก้ว รหัสนักศึกษา 624104021 ครับ หมู่เรียน 62/25 ครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายในเรื่อง SD ครับ หรือว่า Secondary Dominant ครับ Secondary Dominant นะครับ ก็คือคอร์ดนอกคีย์ครับ ที่ใช้ไปส่งในคอร์ดของคีย์หลักของคีย์นั้นๆนะครับ เพื่อให้เพลงนั้นดูมีลูกเล่นที่แบบไม่เรียบง่ายเกินไป หรือว่าแตกต่างจากเพลงที่แบบ original เหมือนเดิมครับ ก็ Secondary Dominant นะครับ จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันก็คือ Dominant 7 Full Dim 7 แล้วก็ Half Dim 7 ครับ ก็ตัวอย่างคอร์ดวิธีการใส่ครับของ Secondary Dominant นะครับ ก็ผมก็จะยกตัวอย่างทั้ง 3 ประเภทครับ ก็เริ่มแรกก็เป็น Dominant 7 ก็คือ 5 7 ของ ถ้าคอร์ดต่อไปให้ดูคอร์ดต่อไปครับว่าเป็นอะไร สมมุติว่าคอร์ดต่อไปก็คือ 2 ก็กลายเป็น 5 7 ของ 2 เพื่อส่งไปยังคอร์ดที่ 2 ครับ ก็อันนี้ก็ Full Dim 7 คอร์ดถัดไปก็คือ 3 ก็จะกลายเป็น Full Dim 7 ของ 3 เพื่อส่งไปยังคอร์ด 3 ครับ แล้วก็เช่นกันครับ Half Dim 7 ดูคอร์ดถัดไปครับ คอร์ดถัดไปคือ 4 ก็กลายเป็น Half Dim 7 ของ 4 เพื่อส่งไปยังคอร์ดที่ 4 ครับ ก็คือพวก 5 7 Full Dim 7 Half Dim 7 นะครับ จะเป็นคอร์ดนอกคีย์ครับ เพื่อส่งไปยังคีย์หลัก ของเพลงนั้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการหา Secondary Dominant ทั้ง 3 ประเภทนะครับ ก็ผมก็จะยกตัวอย่างของ Key E Major ครับ ซึ่ง Key E Major ใน Key Signature ก็จะติดอยู่ C Sharp ด้วยกันก็คือ F Sharp C Sharp G Sharp แล้วก็ D Sharp ครับ อันนี้เรามาดูที่ประเภทที่ 1 กันก็คือการหา 5 7 นะครับ ก็ผมก็จะยกตัวอย่างในการหา 5 7 ของ 2 เพื่อส่งไปยังคอร์ดถัดไปก็คือคอร์ดที่ 2 ครับ วิธีการหาคือให้หาลำดับที่ 2 ของในคีย์นั้นก่อน ก็ในคีย์ที่ผมยกตัวอย่างก็คือคีย์ E ครับ ก็นับตัวมันเองด้วยไป 2 ลำดับก็คือ E F sharp แล้วก็ได้ F sharp นะครับ จากนั้นเราก็ต้องนับจาก F sharp ขึ้นไปอีก 5 ลำดับ แล้วก็ได้ F sharp G sharp A B C sharp วิธีการหา F sharp นะครับ ต้องดู key signature ของ key F sharp ด้วยนะครับ ก็ในกรณีนี้ก็ใน key F sharp มันติด C sharp อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วก็จะได้ triad ที่เป็น C sharp E sharp G sharp ครับ ที่เป็น Dominant 7 ก็คือประกอบด้วยโครงสร้างที่เป็น triad ที่เป็นโครงสร้าง major นะครับ ซึ่ง C sharp E sharp G sharp นะครับ เป็นโครงสร้าง triad ที่มันเป็นคีย์ของ C sharp major อยู่แล้วครับ ทีนี้ก็ตัว 7 ของ C sharp ก็คือโน้ตตัว B ครับ ซึ่งใน key signature ของ C sharp ครับ ก็จะติด sharp ทุกตัวเลย แม้กระทั่งโน้ตตัว B ก็ติด sharp ด้วย แต่ว่าที่ผมไม่ใส่ sharp เพราะว่า ในประเภทนี้นะครับ5 7 นะครับ ต้องทำตัว 7 ให้เป็น dominant ครับ ซึ่งความสามารถของ dominant ก็คือทำให้ตัวที่ 7 นะครับ ถูกลดลงไปครึ่งเสียงครับ ในเดิมทีของ key C sharp ครับ ตัว 7 จะเป็น B sharp ครับ เราก็ต้องทำให้ B sharp ถูกลดลงไปครึ่งเสียง ก็ทำให้กลายเป็น B natural ครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าให้แสดงความเป็น natural แต่ความจริงถ้ามันใส่ใน four part นะครับ เราก็ต้องใส่เครื่องหมาย ก็ต้องดู key signature ให้ดีครับ แต่ว่าในกรณีนี้ครับ key E ของผมครับ ก็โน้ตตัว B จะไม่ติด sharp ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ natural ก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าใน key signature ที่เราต้องใส่ four part โน้ตตัว B มันดันมาติด sharp นะครับ แต่ว่าเราต้องทำ B ให้เป็น dominant โดยใส่ natural เราก็ต้องใส่ natural ลงไปใน four part ด้วยนะครับ เพื่อให้แสดงความเป็น dominant ของ 5 7 ของ 2 นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปครับ เรามาดูวันนี้บ้าง half dim 7 ผมก็ยกตัวอย่างการหา half dim 7 ของ 6 นะครับ ก็วิธีเดิมครับ เราก็หาลำดับที่ 6 ของ key E กัน ก็นับจาก E ขึ้นไป E F sharp G sharp A B C sharp เราก็ได้ C sharp ครับ จากนั้นเราก็มาตรวจสอบ key signature ของ C sharp แล้วเราก็นับจาก C sharp ขึ้นไปอีก 7 ลำดับ ก็ C sharp ในคีย์ของมันลำดับที่ 7 เราก็ได้โน้ต B sharp ครับ ทีนี้เราก็หา triad ของ B sharp นะครับ ผมจะหาเป็นโครงสร้าง major ก่อน ก็ B sharp ก็จะประกอบด้วย B sharp D double sharp F double sharp นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบโครงสร้างของ major ก่อน ซึ่งถ้าเป็นคีย์ B ก็โน้ตตัว D กับ F ก็จะกลายเป็น sharp ธรรมดา แต่ว่าโน้ตตัว B ตัวนี้ครับ ตัว root มันติด sharp ทำให้ตัวที่มันติด sharp อยู่แล้วถูกเพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งเสียงครับ ก็ทีนี้ครับ โครงสร้างของมัน มันบอกว่าเป็น dim เราก็ต้องทำโครงสร้างให้มันเป็น dim นะครับ ก็วิธีก็โดยการให้ ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็น D sharp กับ D double sharp แล้วก็ F double sharp นะครับ ถูกลดลงไปครึ่งเสียงครับ เพื่อทำให้โครงสร้าง triad ของมัน เป็นโครงสร้าง dim ครับ ก็ให้ D double sharp ถูกลดลงมาครึ่งเสียง ก็จะกลายเป็น D sharp ครับ F double sharp เช่นกันครับ ตัวที่ 5 ก็ต้องถูกลดลงมาครึ่งเสียงจาก F double sharp กลายเป็น F sharp นะครับ อันนี้ก็ เราได้ triad ที่เป็นโครงสร้าง dim แล้ว ทีนี้เรามาดูตัว 7 ครับ ตัวที่ 7 ก็คือโน้ตตัว A double sharp A double sharp มาจาก key signature ของ B sharp นะครับ ก็วิธีทำให้ เป็นโครงสร้าง half dim ครับ half dim ก็คือทำหน้าที่เหมือนกับ dominant ครับ ก็คือลดตัวที่ 7 ลงมาอีกครึ่งเสียงครับ เพื่อให้ทำให้เป็นโครงสร้างเป็น minor ครับ ก็คือ A double sharp ถูกลดลงมาครึ่งเสียง ก็จะกลายเป็น A sharp นะครับ ก็ อันนี้ก็คือโครงสร้าง ของ half dim 7 ของ 6 นะครับ แล้วก็ส่งไปยังคอร์ดที่ 6 อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการหา full dim นะครับ full dim อันนี้ก็จะเป็น full dim 7 ของ 2 เพื่อส่งไปยังคอร์ดที่ 2 ของ key E นะครับ ก็ยกตัวอย่างใน key E major เช่นเดิมครับ ก็วิธีการหาก็หาลำดับที่ 2 ของ key E ก่อน แล้วก็ได้ E F sharp แล้วก็ได้ F sharp ก็คือลำดับที่ 2 จากนั้นเราก็ต้องนับจาก F sharp ขึ้นไปอีก 7 ลำดับ เราก็จะได้ E sharp ที่ E sharp เพราะว่าใน key signature ของ F sharp มันติด E sharp อะครับ แล้วก็สะกด triad มันออกมาก็ได้ E sharp G double sharp B sharp แล้วก็ D double sharp อะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างในรูปแบบของ major นะครับ ก็วิธีการทำให้มันเป็นโครงสร้าง dim ก่อน ให้ดูที่ 3 ตัวแรกที่เป็น triad นะครับ ก็คือ E sharp G double sharp แล้วก็ B sharp นะครับ วิธีการทำก็คือโครงสร้าง dim นะครับ ก็ทำให้ตัวที่ 3 กับตัวที่ 5 ถูกลดลงมาครึ่งเสียงครับ ก็จาก G double sharp ถูกลดลงมาครึ่งเสียง ก็จะกลายเป็น G sharp นะครับ นี่คือตัวที่ 3 นะครับ ต่อไป ต้องลดตัวที่ 5 อีก ก็ในคีย์ของ E sharp ก็จะติด B sharp แล้วก็ทำให้ B sharp ที่เป็นตัวที่ 5 นะครับ ถูกลดลงมาครึ่งเสียงจาก B sharp กลายเป็น B natural นะครับ ก็ไม่ได้เขียนเป็นรูปแบบ natural เพราะว่าในโครงสร้างเพลงของ คีย์ E จริงๆ ก็โน้ตตัว B ไม่ได้ติด accidental ใดๆ ก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าถ้าในคีย์เพลงนั้นก็ถ้าโน้ตตัว B มัน ติด sharp หรือว่าติดแฟลตขึ้นมาก็ให้ใส่เครื่องหมาย natural ไปนะครับ เพื่อให้แสดงความเป็น diminished ของคอร์ด E sharp นะครับ ต่อไปครับก็เหลือแค่ตัว 7 ก็ เดิมทีของ D double sharp นะครับ ก็คือเป็น ตัว major นะครับ เป็น 7 ที่เป็น major ของ E sharp อยู่ ดังนั้นวิธีการทำก็คือการที่เป็นทำเป็น full dim นะครับ ก็คือลดลงไป 2 ทบครับ ก็คือลดทีละครึ่งเสียงครับ ก็ลดไปครึ่งเสียงแรกก็คือ ทำให้ major เป็น minor ครับ ก็ลดจาก D double sharp ลงมาครึ่งเสียงกลายเป็น D sharp นะครับ แต่ว่าโครงสร้างการลดครั้งแรกนะครับ ในรูปแบบนี้มันยังกลายเป็น half dim ครับ ทีนี้เราต้องทำให้เป็น full dim ก็คือให้ D sharp ถูกลดลงมาอีกครึ่งเสียงจาก D sharp เป็น D natural นะครับ ก็เวลาใส่ 4 part ใน key signature ของ key E D มันติด sharp อยู่ ถ้าเวลาใส่ 4 part แล้วก็แสดงความเป็น full dim ก็ทำให้ เขียน D เป็นรูปแบบ natural นะครับ วิธีการใส่ 4 part นะครับ ก็วิธีการหาก็ จะคล้ายกับ half diminished ครับ แค่ต่างที่ว่าตัว 7 จะถูกลด2ครั้งก็คือ ลดครั้งแรก ให้กลายเป็น half dim แล้วก็ทำตัว 7 half dim เนี่ยลดลงกลายเป็น full dim นะครับ ก็วิธีการหา full diminished 7 ก็ประมาณนี้ครับ ก็ได้ full dim 7 ของ 2 ก็คือเป็นเนี้ยเป็นนอกคีย์ของคีย์ E นะครับ ส่งไปยังคอร์ด2ของคีย์ E ครับ ก็วิธีการหา ของ full dim ก็ได้ในรูปแบบตามนี้ครับ ครับ ทีนี้เรามาดูข้อ แตกต่างระหว่างเสียง ของ secondary dominant แต่ละประเภทนะครับ มีทั้ง 5 7 half dim 7 แล้วก็ full dim 7 นะครับ ก็ วิธีการใส่ four part ก็จะเป็นรูปแบบตามนี้ครับ ก็ 5 7 ของ 2 ก็ส่งไปยังคอร์ด2นะครับ อันนี้ก็เป็น half dim 7 ของ 6 ส่งไปยังคอร์ดที่ 6 ครับ แล้วก็ full dim 7 ของ 2 ส่งไปยังคอร์ดที่ 2 นะครับ ก็วิธีการส่งแต่ละบทเพลงก็จะเป็นในรูปแบบตามนี้มาเลย สมมุติว่าถ้าคอร์ดถัดไปเป็นคอร์ดอะไร สมมุติว่า คอร์ดถัดไปเป็นคอร์ดที่ 4 ก็เป็น 5 7 ของ 4 ถ้าคอร์ดต่อไปเป็นคอร์ดที่ 6 ก็เป็น 5 7 6 ประมาณนี้ครับ ก็เรามาดูเทียบความแตกต่าง ระหว่างเสียงแต่ละประเภทนะครับ ก็ลักษณะเสียงก็จะมีความ คล้ายคลึงกันบ้างนะครับ ก็ ในทางของ dominant ก็จะมีความสดใสมากกว่า เพราะว่า ใน triad ของมันนะครับ โครงสร้างของมันก็คือ triad ที่เป็น major แล้วก็ตัวที่ 7 ถูกลดลงมาครึ่งเสียงนะครับ แต่ว่าที่เป็น full dim กับ half dim นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกันแค่จะต่างที่ว่า7ก็จะถูกลดมา ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโครงสร้างที่เป็น triad ก็ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 ก็จะถูกลดเหมือนกัน ก็ลักษณะเสียงก็ จะเป็นในรูปแบบของตามนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างเพลงบ้างนะครับ เพลงที่ผมใช้ก็คือเพลง Sub ของ Bowkylion นะครับ ก็ Time Signature ก็จะเป็น 44 ครับ ก็มาดูเทียบความแตกต่างก็คือในเพลงนี้ก็จะมีอยู่ 9 ตำแหน่งก็คือประกอบด้วย Secondary Dominant ก็คือ 3 ประเภท ก็มี 5 7 3 ตำแหน่ง Half Dim 7 3 ตำแหน่ง แล้วก็ Full Dim 7 3 ตำแหน่งนะครับ กระจายอยู่แต่ละท่อนในบทเพลงนี้ครับ ก็จะมาดูความแตกต่าง ว่าการนำ Secondary Dominant มาใส่ในบทเพลงนะครับ จะทำให้บทเพลงนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ก็เราจะมาดูตรงนี้กัน อันนี้ผมก็ใส่ Secondary Dominant เรียบร้อยก็คือ 5 7 ของ 3 นะครับคอร์ดถัดไปก็คือ 3 ก็คือให้มันส่งไปอย่างนี้ครับ ก็คือ 5 7 ของ 3 เนี่ยมันคือคอร์ดนอกคีย์ของเพลงมันนะครับ เพื่อมาส่งคอร์ด 3 ของคีย์เพลงนี้นะครับ ก็ลักษณะเสียงที่มันออกมาก็ มันจะออกตรงกันข้ามของคีย์เพลงนั้นนะครับ ก็เรามาฟังของ Original ของมันก่อน ว่าเสียงเป็นยังไงครับ เนี่ยครับ ถ้าในกรณีของท่อนนี้ครับ เดิมทีก็จะมีแค่คอร์ด A ก็คือคอร์ด 5 นะครับ ยาวไปเลยเป็นลักษณะที่เป็นคอร์ดของตัวกลมยาวนะครับ แต่ว่าพอเริ่มเอา secondary dominant เข้าไปที่เป็น 5 7 ของ 3 เพื่อส่งไปยังคอร์ด 3 ของคีย์เพลงนี้นะครับ ก็ลักษณะเสียงก็จะเป็นในรูปแบบตามนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นความแตกต่างที่ว่าในบทเพลงนี้ก็จะมีคอร์ดที่แบบมีความหม่นอยู่เล็กน้อย ก็คือทำให้ความ original ของมันก็จะหายไปทำให้บทเพลงนี้ก็ทำหน้าที่ให้บทเพลงมีรูปเล่นลักษณะเสียงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาชมตัวอย่างเพลงเต็มกันเลยครับ